พี่เต็มตะเกียบมันดูสิย่างนำกันนะ แก้วมันอยู่ซ้ายพี่ก้อย
แก้วอยู่ในครัวในบ้านนี่สวัสดีค่ะพี่น้อง
ที่บ้านแล้วก็ที่ไฟหาว สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี พี่ก้อยเบิร์ดสุภูสุคนเด้อสบายดียามแดงมื้อนี้ครับกสิมากินเนื้อย่างกันนะครับทุกคนกินสองคนกับพี่ติ้มเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะพี่น้องแก้วชิมเลย
เอาอันนั้นมาด้วยพี่ก้อย
อะไรคะ
เอาหมักอันนั้นนะ
อะไรคะ
มักนาว
มะนาว
มักนาวกับน้ำตาลเด้อ อันนี้ยังไม่ได้ปรุงโคซื่อๆนี่นะ มะนาวกับน้ำตาลอยู่บนโขนเด้อ
ค่ะ
มะนาวที่ยายปิดไว้นั่นก็ได้แล้ว
ค่ะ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 
เอาตัวหยิบเอาตัวว่าตัวบ่ได้กินน่ะหยิบมาใส่
หืม
เดี๋ยวเราสิปิดฝา อันคลิปเนี่ย
เอามาด้วยตะเกียบ ไม่ถูก อ๋อ เล็บมือนางนี่ตีอันนี้นอกที่เราไปไม่ถูก <laughs> ใช่ปะ ป้าตอนใหญ่เลยทีเดียว
เนาะตีนคือเล็บคือตีนไปบ่
อืม
เล็บคือเล็บว่ะ
เนาะ
ตีน
ใหญ่อะไร
อย่างไรกัน
มื่อนี้พี่ก้อยเลี้ยงเด้อพี่น้องมื่อนี้พี่ก้อยเลี้ยงในเนื่องโอกาสเพิ่นใจดี
เรื่องในโอกาสเราจะ
<laughs> เป็นยังวะ พี่ก้อยมันแปลกแท้ เอาไส้ขึ้นอยู่ตีผายเนี่ย
นี่เด้
มึงไปก่อน แต่ว่าผายมันมาลูกมันเป็นอย่างนี้นะพี่พี่ติ้มจิ้มลงมาบอลตัวนั้นนะ
นี่เด้ ถ้าเฮาถ้าเฮา ถ้าเฮาอันนี้มัน
เออซื้อบัคตัวนั้นเด้อ เออ
ขึ้นบ่ ขึ้นบ่
แปลกแต่มันบ่มีแล้วเนาะ แปลกแต่มันบ่เป็นไผ่นี่ปกติเป็นไผ่อยู่นี่
มันคือบ่ บ่ยังเย็นอยู่ปิ
ปลูกบ้านให้กิน
เนาะ เฮ้ย อภิษเอาของเจ้า
อ่ะ
ขึ้นแล้วบ่
นี่ค่ะ
อภิษ
ยังค่ะไม่เห็นมีไฟขึ้นเลย
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
อืม
กดหรือยังกดหรือยัง
นั่งอยู่พุ่นพีทนั่งอยู่พุ่น
กดหรือยัง
นี่ตะเกียบเจ้าเอา
กดแล้ว
เฮ้ยน้ำจิ้มอะไรพี่เป๊
นั่นเด็กกระแดงแล้ว
พี่ก้อยเจ้าคือบททดสอบมันจะชื่อนะ มันเนี่ยเรานั่งเฝ้าหม้อแท้
ยังไฟไม่ขึ้น
อืม
เสียบปลั๊กเข้าหรือยังเสียบหรือยังจุดข้างหลัง
ๆเอาใส่ ไม่ได้ตามพริกแดงใส่ดิ
ปนปะไอ้นั่นใส่เลยค่ะปั่น
เขาปรุงเขาปรุงตามไส้ตอนนู้นเอา
มันคืออะไรนะก่อน
น้ำจิ้มนี่ไงของหนูน้ำจิ้มอันนี้นี่
อันนั้นจิ้มผมมา
น้ำก็ยังเย็นอยู่
ห่อนหรือเปล่า
หอนบ่
เป็นอย่างมันห่อนติ ไฟไม่เข้าหรือเปล่า
พอเค้กแล้วจังผูกก้อย
อีกแล้ว
เออ
ฮะ
พอเค้กแล้วจังผูก
เป็นยังวะ พี่ก้อยชื่ออีหยังก็บ่เบิ่งมีแต่อันนั้นเบิดมีแต่พี่เบิดบ่ทันได้ใส่กะทิก่อน
อีหยังล่ะ
ขอชิม
อย่าพาพี่อันนั้นพาพี่ก่อนก่อน
เวิร์นไอมาเวิร์นไอมา
ไอเชีย
มันมีสายอีกอันหนึ่งอยู่ในนั้นเรามาลองดู
เฮ็ดอีหยังล่ะ
อืม
แก้วหยังเหรอ
เห็ดบาว
แม่แม่ไปกินด้วยกัน
อันนั้น
บ่บ่บ่คือ
เว้ย
ไอ้ปากไฟคือว่านั่นแม่อีเพิ่นมาปากไฟ
บอกมันเห็นน้ำปากบอก
เอามาแล้วแต่ว่าบ่เจ้าของมันบ่แดก
เนาะ
ก็ว่าเอาหมอเก่านั่น ติม
บ่เก่าก็บ่มีปากกันเลย
ปัดจุจู ไม่อร่อยพี่เบ้
เป็นแบบไหนพี่ก้อยนะเป็นคนทำ
ลองชิม
พี่ไม่ได้
พี่เบ้ลองชิม อร่อยไหม
เหมือนนี้ละ ปกติพี่ก้อยต้องตำพริกแดงมาใส่แล้วก็ใส่น้ำปลา
คุณจำสิคะ
บ่แม่นว่าที่ไป โขกผงบาดเดียวเขาโขกแต่อันนี้คือ อันนี้ผัดไปปรุงเลยไพ่เห็นนะ
โอ้ย
ไม่ได้ปรุงเลย เปลี่ยนสายไหม
บ่ลองเสียบปลั๊กอีกบางอันตัวนี้ใส่ได้เด้อบ่เปลี่ยน
น้ำจิ้ม
ก็จะไปปรุงมา
ตามเออใช่ตามใส่
เก็บบ่เป็นเลยเชฟ
เอาเสียบพ่วง
ซุ้มมีเขาบ้านนั่นนี่
เออบ่มันสิพูด
สวัสดีครับ
พีทเรากับเบสซีหน่อย
สวัสดีครับ
วันนี้อาพีทจะมากินอะไร
หมูกระทะ
โอ้ยมันไม่ได้หรอกค่ะมันหลวมค่ะ
เจ
ไปหาปลั๊กมาใหม่ไป
จ้าปูจ้าปูจ้าปู
รูนี่มันใหญ่
เจ
บ่ตัวนี้ก็บ่ติด
ไม่ติดเพราะว่ามันหลุมันหลวมนี่
ปูปุย
มันหลวม
ไอ้พูดดีดีดิ
รูนี้มันใหญ่ นี่
ไอ้พูดมึงก่อนสวัสดี สวัสดีเจ เออเก็บขับซี
มันหลวม
คือบ่ทออันทานอันเอาอัน เต้าอัน มอนอัน กระทะเนาะมาใส่ เพื่อนเพราะมันหอนไว้ ทานทุกอัน
ติดแน่นอนตัวนี้
ติดแต่ตัวฝุ่น
ฮะ
ติดแต่ตัวฝุ่น
ลอง
ติดแต่สูสุกี้แต่อย่างบ่ติด
เดี๋ยวมันก็ขึ้น
มันไม่มี ที่
ใส่ก็บ่หอม เอาน้ำเอาน้ำเปล่ามาใส่
มันหอนอยู่เลย
เดี๋ยวก็ร้อน เอาน้ำเปล่ามาใส่
ยังไม่ร้อน มันก็อุ่นอยู่ด้วยนะปะดิ
โอ้ย โอ้ใบยางดี
มันก็จะชุบ
ยังบ่ชุกอย่าไปเฮ็ด
เฮ้ย
ไม่ที่แม่ปอบว่ะ
ปิ่นนี่แหละปิ่นปิ่นเลย
คนโป๊กกับได้กับยายแดงเนาะยายแดงเนาะ <laughs> ถ้าใช้แม่พูด
ไป
ถ้าใช้อุ้งอิงคือเวนมา
อุ้งอิงยังไม่มาอุ้งอิงจะมากี่โมง
พี่อุ้งอิงมา
สงสัยไม่มาเพราะว่ากินบ่อยแล้ว
อู้มันนี่กินตำบักฮุงอัดอยู่เฮียนไม่อ่อย
น้ำมันมันอะไรเนี่ย น้ำมันอะไรเนี่ย
ไม่ต้องรีบกินช้าๆแล้วอย่างบ่พอเนาะ
เอาเดียวก็พอแล้ว มานั่งทางลูก
สวัสดี
เอาวางไว้นี่
พี่น้อง
เพิ่นสิเอามาอีกพี่น้องยานบ่พอสรุปเดี๋ยวซื้อมาใหม่นี่ก็ใส่บ่ได้
พี่ก้อยชื่อเพิ่ม ล่าเอาอย่างดี
เอาแบบพ่อฝ่ายยังไง
พอฟ้าเฮ็ดได้อยู่
พบ
คนเป็นสร้างไฟ
สร้างฝีมือแบบสุดเทพกระเลย
ค่ะเพิ่นเป็นสร้างไฟ
ไม่ติด
เดี๋ยวเบิ่งในแย่งให้
แม่ไม่ไก่ไม่ติ้มไม่ติ้มเป็นปอบแมนเอาลงข้าวด้วยแล้วก็กิน
นี่ค่ะ ยายแล่แล้วก็คุณตา แบบต้มกินแบบต้มก็คือต้มแล้วก็เอาไปให้ในบ้านแล้วนะคะ
ไอเปอื่นให้
แม่ตัวนี้สุกแล้ว
แต่เปิดแล้วมันบ่อันนี้
เอิญพี่น้องกินน้ำแน่ไปเป้
ยังบ่ทันได้กินอยู่
<laughs> เขาเอิญมาก่อนเด้เอิญมาก่อน
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ
ไม่กินด้วยกันนะ
กินโคลา
กินเยอะนะมันจะ
คุณแม่น้ำฝนก็มาแล้วนะ ขอบคุณคุณแม่น้ำฝนนะคะโทรมาถามข่าว เพิ่นไปก้นกระปูอยู่ว่าซั่น
อยู่ผม
ระวังน้ำเด้อยายระวังเด้อพากันเราจะมือเด็กเด้อระวังเด้อ
เอาเนี้ยจอยไปใส่ไหม
นี่จอยมันจะเนื้อคู่
บอน้ำจิ้มน้ำจิ้ม อุ้ยไอเป
ฮะ
สองอย่าง น้ำจิ้ม นี่นี่
น้ำจิ้มก็บอกชี้ใส่ขวดแบบนี้สิ
เออ นี่นี่
เออ
เอานี่นี่
นี่ เออ
ไปแกล้งเราอีก
บอกให้น้ำจิ้ม
เออเอาไข่มาตอกใส่
อ้วน
เอาสิล่ะ
โยนโยน
โอ้โยนมามันก็เตะตัวเนาะ
ไอ้เบ๊เบ๊เอามาเอามา
ขยะจะถึงหัวมันเปื่อนก็กระโปรง
บอกให้
ต่อใส่ต่อใส่
บ่อิ่มอะไรอย่างอิ่มน้ำโคกเลยล่ะเนาะพี่เจ๊
เอาที่หมูตัง
ต่อที่ล่ะ
ก็ทำไม
ใส่ใส่ข้างนอกบ่หรือข้างใน
ทำไมที่โลกเขาเปลี่ยนไปวะ ใส่ข้างนอกดีกว่าเนาะ
ใส่ทั้งนอกได้ได้นี่นะ
โอ้
เฮ็ดไปทั่วทีป ลงส่องพอดีเด้น่ะ
แมน สุดยอด
โอ้ย
ปลาไหลของเราอ่ะ โอ้ย กินเลย
จะคือบ่ใช่
มันก็ลงมันมันลงไอ้ช่องขยะข้างล่างนะ
อืม โอเคว่ะ
ไปข้างหลัง
ข้างหลังอีก
เฮ้ย
ก็ลงที่ผม
เจ็ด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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเศษให้เราก่อน เศษหลายอยู่
นี่เส้นเต็มอยู่
อืม เอาเศษลงหลายๆพักกันหลายๆผักบุ้งกันหลายอยู่ได้กะละมั่งหนึ่งคุณนะพี่น้อง
เส้น
เสียงได้นั่น
สีได้กินไหนอย่าง
พี่ก้อยก็ต่อมาที่หม้อตัวนี้นะนี่ใส่บนนี่ ต่อมา
มันไม่มีปลั๊กมีปลั๊กเดียว
เด้ปักตัวนี้ปักต่อกันมา
ต่อให้หยัง
เด้ตากตัวนี้พร้อม
เสียไปเพิ่นเนี่ย อืมเฮ็ดสองหม้อเพิ่น
ไก่ไฟสิไปยืน แล้วก็
พ่อไปไหน
มันยังบ่สุก
เอาพ่อกำลังนอนไหน บอกว่าพ่อจะกินด้วย
แม่เด้อ กินได้
สุกบ่
พ่อบอกว่าจะกินด้วยอยู่นะ
มันได้เนี่ยตักเอาตักเอา
เออใช่
เบอร์ไอ้บุ้ม ไอ้บุ้มนี่
ยายได้
เป้เอาต้องเอาน้ำนี่เทลงน้ำซุป
อันนี้คือปอบนะ
พี่ก้อนรถ ครบรอบนะครับทุกคนที่รู้จักพี่ก้อยสามปี
ถ้าอิ่มแล้วก็ถอยนะพ่อ ลุกขึ้นนะพ่อ
เนี่ยมูเขาตอนทุกวัน
สวยไหมพี่เต็ม
เนื้อหมูก็เยอะแยะนะพ่อ
หันมาทางนี้ด้วยนะคะ
กินอะไรกิน
เอ้า มันโมเมนต์สะพายตัวนี้
พ่อผู้เดียวคนประเทศหมูหลังผิดพ่อไม่ถูกคน
มันใกล้ๆพี่เต็มนะ
โลละ
ครบรอบสามปีเป้ก้อยนะคะพี่น้อง
ซอยหมูให้
สามดอกพอแล้ว สามดอกมันยัง
อันหัวหมูเป็นหมู
เล็กงาม
พอแล้ว พอแล้ว
แต่ที่ที่พ่อยอดแม่ว่าเป็นพ่อยอดหน่อยได้อีพ่อหน่อยหลายที่เจ้าสมมติ กินเขากับพ่อกับกับผู้เป็นพ่อมันกัน
เอ้ยยังคือว่าเป็น
เยียบตายอีหลี
เกือบตายเลยพี่เต็มผู้อยู่เคียงข้าง เกือบสิบรอด นะครับ happy ครบรอบสามปีครับ
นี่ค่ะน้องภูมิพี่ได้พี่น้องครบรอบสามปี
อ่าตัวนี้ก็สามปีอยู่ดีแม่งมันคนได้หลายลูกเด้ออยู่ดีแม่งมันคน
เป็นค่ะ
ไปทำงานทำการกัน
ไทยนอเอาฝ่ายมาแม่
เงินทองไหลเขา
เป่าก่อนจะน่ากระโพกก็ได้
เงินทองเงินทองไหล
หนึ่งสองสาม ปัง
ม อันนี้ดีไม่แห้ง
เสร็จแล้วว่า
ทำงานกันได้เงินที่ข้ามเนี่ย เอาฝ่ายไม้มาทีม
เอาไฟมาอันย้อง
เอาอีจานมาไว้นี่แม่ปลูกให้
อยากกินเค้กอยากกินเค้ก
อยากกินเค้ก
เอามาหวานมาก
เอาไปเอ็มอันนั้นเลย
เอาแข็งเอาข้างนี้มาดู
มัน
มันดิบนั่นดิบยาฟ้ามันดิบ
ดีไม่แห้งเลยลูกหลานเออมาทำงานกันเงินได้ข้ามเงินทองหลายเขาเด้
ถึงเลขนะที่มาอย่าง
ถือเลขถือเบอร์อันนี้เพิ่งผ้าอาศัยเด้
อะรีโมทตั้ง
อย่างแม่ได้อเด้อ
เด็กตั้งมีอะไรแม่
ไอ้คนนี้ให้คนนี้อันนี้ดีกว่าเขาเขาดีไม่เรื่องสองคนมาทำงานทำการกันเงินข้าม เงินทองไร้เขาไร้เขาไร้เขาเขาเขาเลย ใจที่แต่อยากให้ลูกเอ้ย
พอแล้วค่ะน้องภูพอกันคลิปหน้าด้วยพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ
สวัสดีครับ